สองล้อ มาสองคัน
เสพสด
เสพสด เสพสด
พวกนั่งอยู่เนี่ยทั้งเทิงพวกนั่งสิ
ซุมทั้งลุ่มนั่นนักงาน
จะตั้งเสียงเขาบอกเข้าไป พวกเสียง
ไปเสพ
วันนี้ได้มาถึงภูส่าเหล้านะครับ อยู่ตรงข้ามกับฝั่งปากเซ เวลาประมาณ 15 นาฬิกา 10 นาทีของวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับ ก็มายืนที่จุดชมวิวจุดนมัสการพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่บนภูส่าเหล้านะครับ ด้านหลังผมจะเป็นพระพุทธรูป ถ้านั่งรถข้ามแม่น้ำโขง ฝั่งข้างหน้าผมมองขึ้นมาก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ผมจะให้ดูภาพกว้างๆด้านหลังนะครับ ทีนี้จะกลับข้างก็จะไปเป็นเห็นในภาพวิวฝั่งทางนู้นคือปากเซนะครับ ปากเซนะครับ มองลงไปลิบๆนะครับ และก็ที่เห็นแม่น้ำตรงนั้นก็คือแม่น้ำโขงนะครับ มองไกลๆนะครับ ให้ดูให้ชมวิวตามธรรมชาติ อันสวยงามของฝั่งปากเซในขณะนี้นะครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ ตอนนี้ผมมายืนที่ลานจอดรถบนยอดของภูส่าเหล้านะครับ ก่อนที่จะถึงโบสถ์ตรงนั้นก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายกันเยอะแยะเลยนะครับ ผมจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศตอนนี้ ช่วงนี้ประมาณบ่าย 3 20 นาทีแล้วครับ ของวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ครับ เห็นไหมครับ พระพุทธรูปเรียงรายกัน ยาวไปตามเขา นี่ไงครับ อีกจุดหนึ่งบนลานจอดรถภูส่าเหล้า เมืองปากเซนะครับ ตรงด้านข้างของลานจอดรถก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายกันเยอะแยะเลยนะครับ ผมให้ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ อีกมุมหนึ่งของบนภูสาเหล้าก็จะมองข้ามไปปากเซนะครับ อยู่ฝั่งนู้นภูเขาแล้วก็บ้านเมืองเมืองปากเซ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ให้ชมวิวกันไปรอบๆ ที่มองเห็นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขง อีกจุดหนึ่งของจุดชมวิวบนภูสาเหล้านะครับ ด้านหน้าของผมก็จะเป็นโบสถ์ ภูสาเหล้านะครับ เดี๋ยวผมจะหมุน กล้องกลับไปนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน ชาวต่างประเทศก็มี ชาว ประเทศไทย ชาวสปป.ลาวก็จะมานมัสการพระพุทธรูปที่นี่นะครับ นู่นคือฝั่งปากเซนะครับ ปากเซ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเดินชมวิวมาที่ลานชมวิวหน้าโบสถ์ของภูสาเหล้า นะครับ แล้วก็มองข้าม ฝั่งนู้นไปก็จะเป็นปากเซนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง